สวัสดีครับชาว YouTube ทั้งหลาย วันนี้สายลุยออกเดินทางแล้วนะครับ ไปดู Volvo สองหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู อยู่เส้นไหนสายรอบเมือง บ้านท่อนบ้านท่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับที่บ้านท่อน ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ครับ ตอนนี้มากับ ช่างโมนะครับช่างโม ข้างหลังนี่ช่างหนุ่มเลยครับ
คนไหวงามกว่า <laughs> ไหวจะติดพื้นเลย
ทีมงานช่างอ้นเดินงานเดินทางอย่างนี้นะครับ ในเครือชัยชุมพลนะครับ ก็แจ้งมาว่าตัวเดิน มีปัญหา ตอนนี้รถอยู่หน้างานไม่ไม่ไม่รู้ว่าอยู่หน้างานหรืออยู่ที่บ้าน กำลังเข้าหน้างานนะครับตอนนี้ครับ โอ้โหเครน ยี่ห้าตันนะครับ สยามปัญจันเครน
ยังเพชรมันเป็นทั้งนั้นเลยนี่ว่า
นู่นวอลโว่ จอดอยู่นะ รถโม่ปูนบังอยู่นะ ทางเข้าสุดยอดเลย งานก่อสร้าง
หมุนไปเลย
ไอ้วันดินทรายนั่นเว้ยโม หลมเว้ย รถถอยเข้าซองไม่ดีนี่ รถปูนออกก่อน อย่าแอบเกินลมพลึ่งลงไปงานงอกเลยแหละ ครับผมเรามาถึงรถแล้วนะครับตอนนี้ครับ อี ซี สองหนึ่งศูนย์ บี นะครับ Volvo อาการหนักหรืออาการเบายังไม่รู้เลยครับตอนนี้ครับ โอ้จกแตกหมด ยอดเลยครับ
เรียกโก้อยู่ไม่ว่า
ของแกก็รถมีปัญหาพาเข้าอู่ที่ที่ผมอยู่หมดอะ ช่วงเนี้ย
ไอ้นั่นมันยังอยู่ไหมสิบล้อนะ
ใครครับ
โก้อยู่ไหม
สิบล้อซื้อเพิ่มมาอีกคันแล้วตอนเนี้ยครับเอากูโซ่มาอีกคันหนึ่ง
เลิก
ก็ยูดีสองคันแล้วล่ะ
โก้นี่รุ่นไหน
กูโซ่นี่ ตัว ตัวไหนอะมิตซูอะครับ เพิ่งเอามาไม่นานเนี่ย
ตัวใหม่หรือตัวเก่า ฮะ ตัวตัวใหม่หรือตัวเก่า
อะไรนะครับ
โก้ตัวเก่าหรือตัวใหม่
ตัวเก่าครับตัวเก่ารถมือสอง
ดาวเลย
ครับผม
เอาที่นั่นเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพิ่งเอามาไม่ถึงเดือนจริง
เลิก
ครับ
สามคันแล้วดิ
ใช่
มันเป็นเนายัง
มันมีงานเยอะ
มันเอาเลย
รถไม่พอวิ่ง
ติดมือเลย กินของแซ่บ
งานมันเยอะเลย
เยอะครับก็ซื้อซื้อตอนเนี้ยซื้อบ่อไว้เพิ่มอีกบ่อหนึ่งอีก ที่บ้านตาดแล้วก็บ้านผือ แล้วก็ซื้อตรงไหนอีกไม่รู้อีกบ่อหนึ่งเห็นไหม
เออ
ครับงานก็เยอะช่วงเนี้ย
ที่เมียเลิกกันมั้งเหรอ
ยังครับ ก็ห้าสิบล้อจอดทิ้งอยู่ที่อู่คันหนึ่งอะ ที่เมียแกน่ะ
เห็นว่าบอกขาย
ก็ เมื่อก่อนมีแค่คันหนึ่งแล้วก็รุ่นหกคันหนึ่ง
ขาย
ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจ
ฮะ
รอซื้อกูโซ่สินะ
ออกเลยเหรอ
ระวังเออออกสองชั้นเด้อ จิกข้างจิกข้างจิกข้าง
ธรรมดาไม่แพงหรอกโอ้
จิกข้าง จิกข้างนี่มันมันตีฝั่งโมเนี่ย ฝั่งโมเนี่ยอ่าลวก
นั่นไงหมอ
ช่างตกใจหมด
เละ
ถอดด้วยเลย
ดึงแกนกลางออกดูแกนกลางอ่ะนั่นตัวกลางเฟืองกลาง เออ งัดเฟืองใต้หน่อยโยกโยกไปโยกมาดึงออกเลย
มันต้องถอดอะไรก่อนไม่ต้อง
ดึงออกเลย
ใช่
เอานี่งัดงัดเฟืองใต้งัดข้างใต้ ข้างใต้นะ
ต้องมากว่ะ
ไม่ต้อง ดึงออกเลย เอองัดงัดเนี่ยเสียบเสียบเสียบใต้นี่แล้วงัดขึ้นเออ
ส่งรูปให้โก้ดูเลย